สวัสดีครับผม Bellracing นะครับผมวันนี้ผมจะมา เล่นอกบนนะครับผมผมด้อยอกบนอยู่นะครับผม ผมจะมาเติมอกบนให้เต็มนะครับผม ไปดูกันเลย Let's go Bye Bye Let's go นี่จะเป็นอกบนนะครับผมบางคนอกบนไม่เต็มนะครับผมอ่าเพราะว่าต้องเติมให้มันนูนๆนะครับผมอกมันจะได้ตัดลงมานะครับ อกบนนี่ขึ้นยากเหมือนกันนะครับผมต้องบิวใช้เวลาบิวนิดนึงนะครับผม จัดไปครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม Facebook แปะเกียวนะครับผมอ่าครับผม เน้นๆเลยนะครับผม จัดไป Hey yo what's up man Hey
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นอกกลางกันนะคะ ก็อันดับแรกเลยคือเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะ ล็อกสะบักหลังให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องนิดนึงนะคะ แล้วก็เล่นไปตามลำดับเลยนะคะ สิบสองถึงสิบห้า ทีต่อหนึ่งเซตนะคะ แต่นี้เล่นแบบว่า สองท่าในหนึ่งเดียวนะคะ อ่า ต่อเนื่องกันเลยนะจ๊ะ ไป คือเล่นอย่างเดียวเนาะ อ่ะ ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ สลับกันนะคะ เป็นอก บนนะคะ อกด้านในนะจ๊ะที่รักคะ เล่นต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้เล่นเป็น สิบห้า ครั้งนะคะ ทั้งหมดก็โดยรวมก็คือ สามสิบ เลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะอึดนะ แต่ประหยัดเวลาแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับสาวๆที่ไม่อยากมีอกหย่อนคล้อยนะคะ แนะนำให้เล่นตรงนี้เลยนะจ๊ะ